ดวงการงานสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นพญาราชสีห์มันหมายถึงความมุ่งมั่นนะครับ การกล้าเผชิญหน้ากับการงานที่ทำแบบสง่าผ่าเผยหรือว่ามีความมั่นใจเต็มร้อยนั่นเองในการทำงานแล้วก็จะพบกับความสำเร็จด้วยนะครับมีความมั่นใจค่อนข้างมากในการทำงานนะครับมีความทะเยอทะยานความต้องการความสำเร็จแล้วก็จะพบกับความสำเร็จได้มีผลงานที่ดีเป็นที่ยอมรับด้วยนะครับจะเห็นว่าพญาราชสีห์เนี่ยอยู่บนที่สูงเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราทำงานได้อย่างดีสำเร็จแล้วก็ เป็นมีความเป็นผู้นำในตัวเองค่อนข้างสูงด้วยครับ ส่วนคนที่ทำด้านการค้าธุรกิจครับติดต่อข้ามชาติต่างชาติหรือว่าทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านของต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยครับการค้าขายส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีการลงทุนหรือว่าการขบคิดด้านการหมุนเงินเพิ่มเติมด้วยครับมีทิศทางที่ดีครับเกี่ยวกับการหมุนเงินและการลงทุน การเงินครับการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยนะครับถือว่ามีสภาพคล่องที่ดีนะครับมีสภาพคล่องการเงินที่ดีอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคม รายจ่ายด้านการเข้าสังคมเยอะการให้การเลี้ยงดูบริวารคนรอบข้างการซื้อของให้คนรอบข้างนะครับรวมถึงงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆก็อาจจะมีรายจ่ายด้านนี้เข้ามานะครับมีรายจ่ายจากการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับอาจจะมากกว่าปกตินิดนึงการเสี่ยงโชคโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมากนักนะครับแต่ว่าการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวนะครับยังมีความคล่องตัวดีอยู่ครับ อีกเรื่องนึงครับการเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการขบคิดการวางแผนการใช้เงินก็ได้เช่นบางคนอาจจะเริ่มเก็บเงินวางแผนว่าจะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อรถยนต์ไปซื้อบ้านอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเก็บเงินไปลงทุนด้านอื่นก็ได้เหมือนกันครับจะมีการขบคิดเรื่องการลงทุนหรือว่าการเก็บเงินเข้ามานะครับส่วนด้านความรักนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักเนี่ยยัง ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะมันหมายถึงคนที่กำลังมุ่งมั่นเรื่องการงานเป็นหลักมากกว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องรองลงมาครับจึงไม่ได้คิดเรื่องความรักมากนักนะฮะแต่ก็เป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งในวันนี้เนี่ย จะคนที่เป็นคนขี้เหงาก็จะไม่เหงาครับวันนี้นะฮะก็จะเหมือนกับอยู่คนเดียวได้นะครับหรือว่า ลืมไปเลยว่าเราเป็นคนขี้เหงานะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องให้ทำค่อนข้างเยอะวุ่นวายนิดนึงนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์กับคนรัก ถือว่ามีความมั่นคงดีมีความเชื่อใจกันดีครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันมากนักแต่ความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ครับ